สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาดู การใช้ไฟฟรีนะครับ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการผลิตไฟนะครับทำสวนนะครับ สวนผมก็มีอยู่ประมาณสัก ก็ไม่เยอะมากนะครับ <coughs> นะครับโดยใช้ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ผลิตไฟฟ้านะครับ ผลิตไฟนะครับเดี๋ยวจะผมจะให้มาดู สวิตช์นะครับ ไม่ต้องใช้แบตนะฮะตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่ เสานี่ว่าจะทำใหม่ยังไม่ได้ทำนะฮะ นี่นะฮะ เปิดจากตัวนี้เลยนะฮะไม่ต้องมีแบตนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะเปิดให้ดูเลยนะครับ เปิดแล้วนะครับ นี่ปั๊มอยู่นี้นะฮะ นี่ ปั๊มลอยอยู่นั้นนะฮะอยู่ในทุ่นนะครับ นะครับ ผมจะขึ้นยาวเลยนะเป็นร้อยเมตรเลยนะฮะ ขึ้นไปนู่นเลย <coughs> นะครับ นะครับโดยใช้แผงสามแผ่นนะฮะ สามแผ่นแผ่นละสี่ร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ แผ่นละสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ไม่ต้องใช้แบตนะฮะ <coughs> ใช้ปั๊มหนึ่งแรงนะครับ ปั๊มหนึ่งแรงนะครับผมก็จะ มีบ่อบาดาลด้วยนะฮะ นี่บ่อบาดาลผมนะครับ ตรงนี้นะฮะ เผื่อหน้าแล้งแล้วมันแห้งนะฮะ มันแห้งผมก็จะ สูบลงบ่อนี้ ตอนนี้หน้าฝนอยู่ก็ปิดอยู่นะครับ สูบลงบ่อนี้เลยน้ำจะประมาณนี้ตลอดนะฮะ นี่จะหน้าแล้งหรือไม่แล้งก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ ถ้ามันลดเราก็สูบใส่สูบทั้งวันถ้าไม่ต้องกลัวเปลืองไฟ เดี๋ยวจะพาไปดูสปริงเกอร์นะฮะ พาไปดูสปริงเกอร์นะครับ อ่าอันนี้เพิ่งปลูกมะนาวเมื่อเช้านี่นะฮะ เดิน ปลูกมะนาว อันนี้ก็เป็นมังคุดนะฮะ มังคุดนี่ต้นเล็กนี่โดนแดดไม่ได้เลย นี่ นี่นะฮะ หมุนติ้วเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นทุเรียนนะครับ เป็นทุเรียนนี่ต้นเล็ก ปลูกไปเรื่อยนะครับ อันนี้ท่อแตก นี่ดูตรงนี้นะฮะ น้ำพุ่งชิวเลย นะครับ นี่ นี่นะครับ อืม นี่นะครับหมุน ครับประมาณได้ <coughs> น่าจะประมาณสักถ้าสปริงเกอร์ร้อยหัวน่าจะได้อยู่ครับ น่าจะได้อยู่ร้อยหัว ได้อยู่นะครับอย่างนี้ ประหยัดไฟครับ ประหยัดไฟมาก ซื้อทีเดียวนะครับซื้อทีเดียว ครับ นี่นะนี่คือการใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์รดน้ำสบายๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมขอบคุณนะครับสวัสดีครับ